ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ที่เข้ามารับชมคลิปในช่องกล้ารวม ชาแนล นะครับ มื้อนี้ก็ คือเก่าครับจุดบั้งไฟเล่นครับหลังจากคลิปที่ปล่อยออกไปนะครับมีบั้งไฟ นิ้ว2บั้งนะครับคลิปล่าสุดนะครับ ก็เลย มันเหลืออยู่บั้งหนึ่งนะครับเฮ็ดไว้3บั้ง เหลืออยู่บั้งหนึ่งบ่มีเวลาจุดนะครับมื้อนี้ก็ครบเวลาเป็น1เดือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับบั้งนี้ครับ อัดเสร็จ เจาะขวางหู ใส่หางนะครับทิมไว้เดือนหนึ่งนะครับว่าได้จุดมื้อนี้เลยเอามาจุดนะครับ มาเบิ่งว่ามันขึ้นแบบใดครับสิซักสิดิ้นบ่ครับ แล้วก็ เอาไปลงใน ช่องชุมชนนะครับชุมชนใน YouTube นะครับ เอาออกสนามครับบางท่าน บ่ผ่านครับ ก็เลย เฮ้ยคันไม้คันมือครับอยากเล่น อยากลองมึงไหมครับเป็นอย่างคือบ่ผ่านไหม <laughs> เอาครับพี่น้อง ขอมาติดตามน้ำกันนะครับฝากกดไลค์กดติดตามมาน้ำด้วยครับ นี่เป็นบั้งไฟขนาด1นิ้วนะครับความยาว61เซนนะครับ บั้งไฟ เขาเรียกว่าบั้งไฟอย่างไร อัดเรานอนไว้นะครับ เจาะหูนอนไว้เลยครับบ่มีเวลาจุดนะครับมาเบิ่งครับมันไม่ซักมันที่ดินแห้งบ่ครับ นี่ครับหางน้อยๆครับสั้นๆนะฮะหางเมตร 20นะครับ ตอนนี้ก็ เอามาติดกระดาษเหลี่ยมเพิ่มนะครับ ซ่อมนะครับมือนี้ ติดกระดาษเหลี่ยมเพิ่มนะครับเพราะว่าการเผาใหม่ของมันรุนแรงซะเหลือเกินนะครับมือหัวตัวไม้นะครับ เอาครับเผาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเด้อ บั้งไฟหน่อยครับบ่ใหญ่ครับ เอาครับติดตามกันนะครับ อีกสักครู่เดี๋ยวก็ได้ชมนะครับเดี๋ยวตอนนี้ ของหูล่างหูนะครับ เอาครับ ติดตามอีกสักครู่ได้จวดจัดน้ำกันนะครับ ต้องมีความระมัดระวังนะครับเพราะว่า มือมัน บั้งไฟ1เดือนแล้วนะครับหูมันตีบครับ เขาก็เลยคว้างเข้าไปอีก เหล็กมีความร้อนนะครับ การเสียดสี
ใต้ลม
วัดใหม่นะมันเป็นคือ ติดว่ะ
หอดแล้วเด้ขีดไว้ก็ได้นี่มันขีดมันไว้
ยัง ยังมันฮอด เอาเรียบร้อย เรียบร้อยอ๋อ เอาครับ ถึงขั้นตอนการ สับยอดแล้วครับ ใกล้ได้แล้วครับ เป็นการสับยอดนะครับ เอาเบิ่งกันครับบั้งไฟ ดองไว้เป็นเดือนนะครับมันสิขึ้นจังใดสิซักสิดิ้นบ่ อย่ามันซักอยู่ครับ ติดตามกันนะครับ กดไลค์กดติดตามน้ำเด้อ ใกล้ได้แล้วครับ มื้อนี้ท้องฟ้าแจ่มใสครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเซ็ต เซ็ตแล้วบ่
บ่ หลายบ่กินหลายเด้
หลายอยู่ แตะน้ำเลย เอา เราถามว่าเบื้องต้นขึ้นฐานนะครับ เดี๋ยวสำยอดจังไว้ครับตอนนี้ก็ขึ้นฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะ ตอนนี้กำลังทาสไลด์อยู่นะครับเทหลายรถ
ใส่น้ำยาหล่อลื่น
ใช่แล้ว
หางหน่อยๆ
เป็นมือหนึ่งพุ่งขึ้นไป
ก็ ล่าง โดนเติบอยู่ครับ
ใหญ่ยาว
ตอนนี้หลัง
เอาผู้ใดที่มาจุดมาเลย เฮ็ดแล้วว่ามีคนจุดนะครับ ตั้งไว้นี่
พอมึงมาแล้ว
เอาครับ
จอน
โนไอ้นี่ก็ได้ไอ้โนจุดบ่เฮ็ดเป็นบ่
แล้วบ่เคยจุดเลย
อ๋อมีขอบอกขอลบอยู่ เอาครับพี่น้องเขามาติดตามกันน้ำกันนะครับ
อ๋อนี่บอกกับลบดีกว่า
เนี่ยมันมีขอบอกขอลบ เราสิให้สัญญาณ
ใส่บวกเตี้ยใส่บวกแล้วมาจี้ขอลบบ่
บีบใส่บวกไว้ก่อนก็ได้ บีบไว้ข้างนึงก่อนก็ได้ เราสิให้สัญญาณ
นี่สัตว์มือของบัว
บ่ซอส อย่าเพิ่งแตะเด้อ
อืม
เอา เวลาพร้อมไปเวลาพร้อมไป ครับบั้งไฟบั้งนี่ก็ ขนาด
One
<laughs> เป็นบั้งไฟดองไว้ครับเดือนหนึ่งเลยโอ้
One two
เดี๋ยว มุมกล่องบ่ดีเหรอ
One
เดี๋ยวล้มไปคุณ
two
เดี๋ยวฝ่าไว้เด้อบ่ต้องย่านบ่ต้องย่าน ว่าเป็นยังหรอก เอาครับพร้อมแล้วครับ เอาทีครับเอา3 2 1ไป จีไว้ ไปแล้วครับ โอ้ยดิ้นครับ <laughs> ดิ้นออกจากฐานเลยครับ โยกตัวออกมาครับ คอเดินไปแล้วครับ เข่าคอแล้ว ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ติดนอนดีครับ นอนดีครับ เป็นบั้งไฟ ตั้งแต่เดือนหนึ่งแล้วนะครับมัน <laughs> ขึ้นดิ้นๆนะครับเพราะว่า บั้งไฟมันได้โดนหรอครับ ก็เหลียวเห็นอยู่นะครับมีควันติดมาจางๆนะครับ ขึ้นบ่สูงนะครับเพราะว่าการออกตัวของมัน ดิ้นแห้งนะครับ
มันเป็นเอง
การนอนการควางกันได้อยู่ครับแต่ว่า มันบ่ปานใดนะครับ
ได้เห็นว่าแล้วนะ ลงแล้วลงแล้ว
ห่างสั่นนะครับบังเลย <laughs> ติดล้มไปมันล้มอยู่นะครับ
ลงบ้านซีโร่ลงบ้านซีโร่ซะเนาะ
แล้วมันก็นอนดีเลยเนาะ
ถ้าเดียดลง
สาม
เดี๋ยว
สอง
3 2ปึ๊บ
แล้ว
1 นาที 38 วิ
98
วิ
มันบ่ผ่านนะครับเพราะว่าบั้งไฟมันเอาไว้โดนครับ เจาะแตงหูไว้เดือนหนึงเหรอครับ มันก็ เป็นอาการแนวนี้นะครับดิ้นๆนิดหน่อย เอาครับจังใดก็ ติดตามน้ำกันไหมนะครับ
เอาอีกค่ะ
เอาเบิ่งคลิปหน้านะครับเป็นอีหยังอีก กดติดตามกันนะครับ รอชม ต่อไปนะครับ